สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครู Good Style by ครูนุ้ยสำหรับวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้จะมีเรื่องอะไรตามมาค่ะ นักเรียนคนไหนตามคุณครูมาแล้วยกมือหน่อยค่ะ นักเรียนคะ ถ้าสมมติว่าโลกของเรานี้ไม่มีแสงสว่าง นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณครูว่ามันคงจะอึดอัดแน่ๆเลย หรือเราจะทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ มองไม่เห็น เดินชนสิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่อยๆเลย เอ๊ะ แสงมันคืออะไรคะ นักเรียนรู้ไหม แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงนั้นแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนคะ แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็อย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ดวงดาว ปลาไหลไฟฟ้า หรือแม้แต่กระทั่งฟ้าแลบฟ้าผ่าค่ะ ส่วนแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนมองขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ หลอดไฟยังไงล่ะคะ รวมไปถึงตะเกียง การจุดไฟ รวมไปถึงไฟฉายค่ะ ครูนุ้ยมีคำถาม นักเรียนลองคิดตามคุณครูนะคะ ระหว่างหิ่งห้อย ดวงอาทิตย์ ดวงดาว การจุดไฟแช็ก นักเรียนคิดว่าอันไหนคะที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เรา ติ๊กตอก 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 ปิ๊ง ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือการจุดไฟแช็กซึ่งเป็นการเผาไหม้พลังงานเชื้อเพลิงยังไงนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนลองมองไปรอบๆตัวของนักเรียน แล้วลองมาคิดหน่อยค่ะว่า สิ่งไหนที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งไหนนะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในสมุดของแต่ละคน แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์ของแต่ละห้องได้เลยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องแสงและการเคลื่อนที่ แสงและการมองเห็นสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จบลงไปแล้ว เราจะเจอกันในคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Good Style by ครูนุ้ย แล้วเจอกันใหม่นะคะ